สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะ จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าก็สรุป แนวทางรัฐบาลไทยครับเนาะ ทุกสำนักให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ในบ่าวสารคาม ในช่องบ่าวสารคามนะครับ ใครขัดตกคลิปไหนก็ไปเข้าไปดู รับชมได้นะครับเนาะ ว่า ติดตามอาจารย์ไหนเซียนไหนอยู่ รวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอย รัฐบาลไทยก็พรุ่งนี้นะครับเนาะ วันอาทิตย์ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ ใครได้ดีๆเด็ดๆดังๆจากไหนมาก็ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับเนาะ จะได้มีตังค์เที่ยวปีใหม่นะครับ วันนี้สัญจรครับเนาะ สัญจร ก็ฝ่าสัญจรให้ได้นะครับเนาะ ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ส่วนวันนี้ก็ไปที่ฮานอยก่อนนะครับ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะ ค่าเวลา รอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ ค่อยจัดศึกใหญ่นะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่เอาศึกใหญ่ครับเนาะ ศึกใหญ่ซื้อยากเล่นยากนะ ก็เอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวก ทางแก้ก็คือถ้าใคร ศึกใหญ่นะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสน ใครมีดีๆเด็ดๆได้นะครับเนาะ ถ้ามีที่ซื้อแนะนำให้ซื้อก่อนนะครับ แนะนำให้ซื้อก่อน ช่องทางไหนก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ จัดไปนะครับเนาะ ซื้อก่อนซื้อล่วงหน้า ถ้าซื้อวันหวยออก มีปัญหาแน่นอนครับเนาะ สาคัดได้ดีๆเด็ดๆมา โดนแน่ๆนะครับเนาะ เจอโครงการหารสองแน่ๆ เพราะว่ารัฐบาลไทยมีเวลาหลายวันนะครับเนาะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีเวลาเหมือนกัน เขาก็รวบรวมอะไรที่ดังๆเด็ดๆเน้นๆเขาก็รวบรวมมาเหมือนกัน เหมือนเรารวบรวมนี่แหละนะครับเนาะ ก็ทางที่ดีก็คือจัดก่อนนะครับ จัดก่อน ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มานี่ มาที่ฮานอยเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ กลับมาที่ฮานอยเรา ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนครับ เมื่อวานป่าซาไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ ไม่มีเวลาเมื่อวานไป ไม่มีเวลาจริงๆเลยครับเนาะ ดูในช่องจุดผลให้แทน เมื่อวานฮานอยรอบ ถ้าใครเห็นก็ ถ้ากดติดตามไว้น่าจะเห็นนะครับ ลงช่องชุมชน กดติดตามไว้น่าจะเห็น แต่ถ้าไม่กดติดตามไม่เห็นแน่นอนนะครับเนาะ ไปค้นหาในช่องยังไงก็ไม่เจอนะครับเนาะ ถ้าใครสนใจแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะ เรียนดูผลเมื่อวาน รอบห้าโมงสองตัวล่างเก้าสาม สามตัวบนก็แปดสามเจ็ด เมื่อวานเจ็ดเดินดีมากครับเนาะเจ็ดเดินทุกรอบเลยนะครับเนาะ เดินทุกรอบเลยสามรอบเมื่อวาน เมื่อวานถ้ามีแนวทางติดเจ็ดนะครับเนาะผมว่าเข้าตะพึดตะพือแน่เลยเมื่อวานนะครับเนาะถ้ามีเจ็ดเด่นเจ็ดอะไรประมาณนี้ เข้าเต็มๆแน่เลยผมว่า แต่เมื่อวาน เก้าสามกับ แปดเจ็ดสามนะครับ เก้าสามกับแปดเจ็ดสามเมื่อวานไม่มีครับเนาะ เก้าสามเราเป็นแปดสามแทนนะครับเนาะ ไม่มีโชคซะเลย เก้าสามกับเจ็ดสาม ของเราไป ของเราแนวทางเราเป็นแปดสามกับหกสามนะครับ เสียดายอย่างแรงครับเนาะ เสียดายมาก วันไม่มีโชคจะเป็นแนวๆนี้ครับเนาะวันไหนก็แล้วแต่ที่ไม่มีโชค อย่างที่บอกให้เจ็ดสาม เขาออกเจ็ดสามเก้าสามเราไปให้เจ็ดสามประมาณนี้แล้วก็หกสามอย่างเงี้ย ผ่ากลางผ่าหน้าผ่าหลังนะครับฟันหลอ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างเจ็ดเก้า สามตัวบนก็หกเจ็ดหกนะครับ เจ็ดเดือนดีมากกว่าวัน เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกของเราไม่มีนะครับเนาะของเราไม่มี มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองตัวล่างเจ็ดสี่ สามตัวบนก็ สี่สองหกนะครับ เจ็ดมาทุกรอบเลยนะครับเนาะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับเนาะ ทุกรอบเลย เจ็ดสี่กับสี่สองหก เจ็ดสี่เราไม่มีนะครับเนาะสองหกเราได้หกตัวกลับไปเด้งหนึ่งหกสอง เมื่อวานนะครับเนาะหลังจากหลุดไปสามวันซ้อนครับเนาะ เพิ่งมาเข้าเมื่อวานหน่อยสุดท้ายนะครับเนาะหน่อย วี ไอ พี นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลงให้แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะใครชอบก็ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ แคปเหมือนเดิมให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ เมื่อคืนเราพัฒนาก็ไม่เข้านะครับเนาะเราพัฒนา ให้แปดสามพี่เขาออก เก้าสามนะครับเนาะ แน่นอนมากเลย แน่นอนจริงๆเมื่อวาน วันนี้ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมวันนี้เด่นหนึ่งเด่นสามนะครับ จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งหกสองห้า สองหกสามสอง สามห้าสามหก ทวนครั้งนะครับวันนี้เด่นหนึ่งเด่นสามจับคู่ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งหกสองห้า สองหกสามสอง สามห้า สามหกนะครับแปดคู่ ให้เน้นที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็สาม สองนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม สองเน้นที่สามคู่นี้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีหก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม หก สาม สอง หก สอง ห้านะครับสี่ชุด ก็ให้เน้นไปที่หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม แล้วก็หก สาม สอง สามคู่สามชุดนะครับชุดสามตัว ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ครับเนาะวันอาทิตย์ วันพักผ่อนของใครละไอ้วันเสาร์นะครับเนาะพูดผิด วันพักผ่อนของใครหลายคน ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วครับเนาะจะได้ไปพักผ่อนก็ได้กลับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับผลงบน้อย ตัวเน้น จัดไปครับเนาะตัวเน้น ในรุ่นก็เขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นสามคู่นะครับเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม สอง สามคู่นี้ พอได้ลุ้นกับเขาเนาะเผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะไม่แน่นะครับคนเราต้องมีลูกฟุกมั่งนะครับเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม สองจัดไปครับเนาะ หนึ่ง สามถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อนะครับเนาะมีคนซื้อน้อยมากครับเนาะ ถึงมีก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก เพราะเขาบอกออกยากครับเนาะหนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์เขาบอกออกยาก แต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับฮานอยออกตะพึดตะพือนะครับเนาะ พี่เขาไม่สนครับเนาะออกอย่างเดียวพี่เขาลุยอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้สามคู่นี้นะครับงบน้อยจัดไปหรือถ้าไม่ชอบก็หาคู่อื่นนะครับเนาะ นอกจากสามคู่นี้หาคู่อื่นได้เลยสองห้าก็ออกบ่อยสามห้าก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะ สองหกเป็นตัวเมื่อวานครับเมื่อวานออกสองหกหกสองรอบหนึ่งทุ่มนะครับเนาะประมาณนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ